แรงบันดาลใจจากคุณพ่อก่อนค่ะซึ่งแบบว่าคุณพ่อเนี่ยทำละครทุกเรื่องก็ต้องปิ้งไก่
ค่ะ อืม อืม
ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็เลยแบบว่าอ่ะก็มีคนมาแซวเนาะจนจนแบบว่าพี่ก๊อฟไปได้ฉายานักปิ้งไก่ในตำนานไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วพี่ครูก็มาทำละครอังกอร์อีก
ค่ะ
เป็นเป็นรีเมคใช่ค่ะ คนก็ถามแบบเอ้ยเมื่อไหร่จะเปิดร้านเมื่อไหร่จะเปิดร้านอ่ะ
อืม
ก็เลย เรียบร้อยเลยทำเลย ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งก็เอ้ยสนุกเหมือนกันนะ ในการแบบว่าพลิกจาก
ไปออกบูธ
เป็นผู้จัดละครมาทำอาหารอะไรด้วยด้วยอะไรในหลาย ๆ อย่างในวงการอ่ะมันเป็นช่วงแบบเปลี่ยนเนาะ
เปลี่ยนแปลง
ใช่เปลี่ยนแปลงซึ่งโอเคทุกคนกำลังปรับตัวใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนี้พี่ก็เลยคิดว่าอ่ะมันก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่จะมาเสริมได้
อืม
ซึ่งแต่อาชีพหลักที่เรารักอะเราก็ยังอยากทำ
งานหลักของเราอ่ะคือละครโทรทัศน์ก็ยังไม่ทิ้ง ก็ยังทำเหมือนเดิมแล้วก็ยังเตรียมงานชิ้นใหม่ๆอยู่
ค่ะ
คืออันเนี้ยก็คือเป็นงานเสริมอย่างที่บอกเป็นคือถ้าเกิดว่ามันเป็นธุรกิจที่แบบเออมั่นคงแล้วแล้ววันหนึ่งอ่ะก็คิดว่าถ้ามันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงที่มันเจอสถานการณ์แบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เหมือนปรับตัวทันอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ได้มีแต่ละครอย่างเดียวเรามีธุรกิจอย่างอื่นรองรับไว้เพื่อให้เป็นแบบ เป็นเป็นเออเป็นฐานให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรนะคะ
เกิดขึ้นได้ยังไง
เกิดขึ้นได้ยังไง
อ๋อ เกิดขึ้นได้ยังไงก็คือเกิดจากเอ่ออะไรนะแรงบันดาลใจจากคุณพ่อก่อนค่ะซึ่งแบบว่าคุณพ่อเนี่ยทำละครทุกเรื่องก็ต้องปิ้งไก่
ค่ะ อืม อืม
ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็เลยแบบว่าอ่ะก็มีคนมาแซวเนาะจนจนแบบว่าพี่ก๊อฟไปได้ฉายานักปิ้งไก่ในตำนานไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่ครูก็มาทำละครอังกอร์อีก
ค่ะ
เป็นเป็นรีเมคใช่ค่ะ คนก็ถามแบบเอ้ยเมื่อไหร่จะเปิดร้านเมื่อไหร่จะเปิดร้านอ่ะ
อืม
ก็เลย เรียบร้อยเลยทำเลยใช่ค่ะ
คือคนถามมาหลายรอบจนอยากชิมและอยากกินแล้วว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่าเห็นว่าทุกทุกครั้งก็ต้องมีไก่ย่างใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ต้องมีไก่ย่างทุกทุกทุกภาคเลยทุกเรื่อง
อะฮะ อืมอืมอืมกับกับในละครอะที่มันต้องแบบปิ้งไก่แค่แค่อย่างเดียวแต่พอมันเป็นหน้าร้านจริงๆอะมันไม่ได้แค่แค่นั้นจริงๆอะค่ะมันมันยาก
เออใช่
มันยากขนาดไหนอะพี่
คือจริงๆแล้วอ่ะเราก็ทำละครเรากันมาตลอดนะคะก็อันนี้ก็เป็นการพลิก
ค่ะ
พลิกอีกอาชีพหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเออโอเค คนที่ขายอาหารเขาเหนื่อยนะ เหนื่อยมากนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบว่า เออแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีลูกค้าที่ชมมาหรืออะไรเงี้ย เราก็รู้สึกแบบเฮ้ยดีใจชื่น
ดีใจ
อา
ใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
สิ่งที่ยากคือการเริ่มต้นอันนี้คือจริงไหมครับพี่
อ่ะพี่ก๊อฟ เออ จริง
ใช่
ตอนตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เราเริ่มต้นอยู่
ค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่ง มันก็เป็นการสตาร์ทอัพที่ จริงๆอะมันมีการลองผิดลองถูกมาแล้วประมาณหนึ่งสำหรับเอ่อสูตรต่างๆนะคะ ซึ่งเสียไปแล้วก็เยอะเนาะ อย่างไป <coughs> อย่างไปออกบูธใช่ลองผิดลองถูกแล้วก็เหมือนตอนไปออกบูธอย่างเงี้ย
ช่วงแรกมันก็ต้องลองผิดลองถูกกันก่อน
อืม
ก็ มันมันก็เหมือนแบบว่าเออ
กะกะไม่ถูกเออ
กะกะยังไม่ถูก
อืม
ก็มีที่แบบว่าต้องแบบสูญสูญเสียไปก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็เป็นบทเรียนให้เราอีกแบบหนึ่งซึ่งก็
อืม
ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งก็เอ้ยสนุกเหมือนกันนะในการแบบว่าพลิกจากเป็นผู้จัดละครมา
ไปออกบูธ
ทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
พอเป็นคำว่าปิ้งไก่ในตำนานนะคะหลายคนก็จะคาดหวังเรื่องรสชาติแน่ๆ
อืม ใช่
อันนี้คือยังไงบ้างครับพี่ก๊อฟ
<coughs> ก็คือเราพยายามพยายามทำให้มันแตกต่างจากที่อื่น
อืม
เอ่ออยากให้แบบว่า คือทานเข้าไปแล้วมัน ยังไม่ไม่ต้องจิ้มก็ก็แบบก็ก็อร่อยก็นุ่มก็ชุ่มฉ่ำแล้วอะไรเงี้ย
เมื่อกี้บอกว่าลองผิดลองถูกมาเยอะ
นะครับ ใช่
เสียไก่ไปกี่ตัวครับพี่
โอ้หลายโลแล้วเหมือนกันนะ <laughs> ทำ
หลายคอกหลายคอก
หลายข้อ
หลายคอก
หลายคอก
น่าจะเป็นร้อยชิ้นอยู่
หรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
เออเออ
แล้วก็แล้วก็คือตอนแรกเนี่ยเราคือขั้นตอนการทำเนี่ยก็คือสูตรเนี่ยมาจากน้องสาวนะครับแล้วก็ตอนแรกคือคือต้องเอาไปอบก่อนนะครับต้องหมักข้ามคืนไว้แล้วก็เอาไปอบก่อนแล้วก็ค่อยมาย่างต่อมันจะมีหลายขั้นตอน
อืม
ไม่ใช่แบบเอาไปย่างเลยนะอืม
อืม เพราะหลายคนแบบรู้สึกว่าโอ้ยในละครสีสันมันต้องสวยมันต้องน่ากินกลิ่นมันต้องหอมแล้วก็แบบคนกินตอนที่กินก็ต้องแบบโอ้โหดูมันอร่อย
อืม
อร่อยมาก
มากอะไรแบบนี้
อืม ก็จริงๆก็อร่อยจริงก็อร่อยอร่อยแอบบอกว่าอร่อยอร่อยกว่าในละครแล้วกัน
เออ
เออ
อี
<laughs> ก็คือ
แล้วไม้ยังเขียวอยู่ไหมปิ้งปิ้งย่างนี้
เออเออเออ
<laughs> หามาเขียวก็เขียวละ
อ๋อเหรอ เออเออพอพอเราเป็นผู้จัดละครทำในอีกวงการหนึ่งพอมันมาเปลี่ยนมาเป็นแบบด้านนี้อะค่ะพี่
พี่กูด
จุดเริ่มต้นหรือว่าสิ่งที่แบบมันมันมันท้าทายสำหรับเรามันคืออะไรอะคะ
ถ้าถ้าสำหรับพี่อะคือพี่เป็นคนที่ไม่เคยทำอาหารเลย
อืม
แล้วก็
เออจริง
<coughs> คือโอเคแบบ
อืม
ไปทำหน้าเซตหน้ากองช่วยเออจัด prop จัดอะไรอย่างเงี้ยคือใช่แต่ว่าอันนั้นน่ะมันก็คือเป็นมายาไงคือแบบหลอกคนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อืมอืม
เอ่อไก่มันก็ซื้อเป็นชิ้นอะไรได้อย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่า เออขั้นตอนในการปรุงตั้งแต่แรกอะไม่เคยเลย
อ่าฮะ
ซึ่งพอมาทำตรงเนี้ยเออมันได้เห็นการทำทุกขั้นตอน แล้วก็ได้เห็นว่าเออได้รู้ว่า เออมันก็ มันก็จะบอกว่าเหนื่อยมันก็ไม่เหนื่อยแต่ว่ามันสนุกไปอีกแบบนึงอะ เออใช่ใช่แล้วก็
ไม่เหนื่อยจริงเหรอ
แล้ว
<laughs>
ไม่ไม่ไม่เหนื่อยจริงๆคือมันไม่เหนื่อยเท่างานกำกับแน่ๆ
<laughs> อ่าอ่า
ใช่ใช่แล้วก็แต่ว่ามันมันแค่ท้าทายในสิ่งที่เราไม่เคยทำครับ
อืม
แล้วก็ตอนเนี้ยคือมันก็จูนมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ ก็เกือบเกือบร้อยแล้วเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะตอนเนี้ยใช่สำหรับตัวพี่สามคนนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
เอาไปสับอีกไหม
ใช่ครับ
มาวินเอาไปสับอีกไหม
สับได้สับได้
อ่าฮะ
มันก็ถือเป็นงานบริการอย่างหนึ่งเหมือนกันมันก็
สับให้เดี๋ยวสับ
ใช่ใช่
ต้องมีคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบกับกับของของเราเนี่ยครับเราเราเราเตรียมรับมือยังไงกับเรื่องแบบนี้อะพี่
ไปสับให้พี่หน่อย
คือคือจริงๆอะที่ผ่านมาก็ก็มีคอมเมนต์เนาะแบบ
ใช่ใช่
คือบางคนก็อาจจะเปรี้ยวหวานไม่ตรงกันอะไรเงี้ยบางบางบางทีก็อาจจะบอกว่าหวานไปหน่อยเปรี้ยวไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ลิ้นแต่ละคน
เพราะคนเราทานรสชาติไม่เหมือนกัน
เออ
ใช่ใช่ลิ้นแต่ละคนไม่เหมือน
ใช่ใช่ก็คือแต่ว่าเราเราเอาเอาเสียงเสียงโหวตใหญ่เป็นหลัก
คนที่ อืม
ก่อนอะไรเงี้ยว่าคนส่วนใหญ่ที่แบบเออเขาคอมเมนต์ยังไงกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
เพราะว่าก็จะมีกลุ่มเอ่อกลุ่มเล็กๆบางกลุ่มที่อาจจะแบบเอออาจจะต้องแบบปรุงตามใจรสปากเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมคือเราไม่สามารถเอาให้ถูกใจทุกคนได้
อืม ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
อย่างพี่สามคนก็กินคนละรสเลย
เออเออ
ใช่ค่ะ
พี่สามคนในตัวพี่เป็นคนกินรสกินแบบรสจัดแบบหกคือต้อง คือไม่จัดไม่กินกินไม่ไม่กินต้องแบบต้องจัดมาก
อือฮึ
ของพี่อ่ะอันนี้เขาจะกินรสกลางๆกันสองคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วแล้วพอมันเป็นแบบเป็นเป็นร้านแล้วอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่ไก่ย่างอย่างเดียวแล้ว
ใช่มัน
เมนูมันมีอะไรบ้าง
คือเมนูที่เพิ่มมาเนี่ยอาทิตย์หน้าจะเริ่มขายเนี่ยก็จะมีส้มตำเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็มียำไก่ย่างน้ำตกไก่ย่างและในอนาคตอาจจะมี
อืม
หลายๆอย่างเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวจะค่อยคิดกันไป
เมนูเส้นเมนูเส้น
อืม
เป็นอาจแบบเป็นบะหมี่คลุกไก่ย่างอะไรพวกเนี้ย
อืม
นะครับแต่ว่า เรื่องสูตรเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อย ค่อยแบบเริ่มเริ่มกันอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่นาน พยายามจะพยายามมีเมนูใหม่ให้ได้ทุกเดือนทุกเดือนอะไรเงี้ยอืม
ขยายให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วงานใน
ใช่ครับใช่
วงการล่ะคะงานละครต่างๆหลายคนก็เออจะทำอยู่ใช่ไหมพี่หรือว่าจะเปลี่ยนแนวหรือ
ทำอยู่ทำอยู่
ทำอยู่ค่ะ
อะไร
<chuckles> ทำอยู่ค่ะ คือตอนเนี้ย เอ่อด้วยด้วยอะไรในหลายๆอย่างในวงการอ่ะมันเป็นช่วงแบบ
อืมเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนเนาะ ใช่เปลี่ยนแปลงซึ่งโอเคทุกคนกำลังปรับตัวใช่ไหมคะซึ่งตอนเนี้ยพี่ก็เลยคิดว่าอ่ะมันก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่จะมาเสริมได้
อืม
ซึ่งแต่อาชีพหลักที่เรารักอะเราก็ยังอยากทำนะคะยังรับ
ยังทำอยู่
อยากเสนอรับงานหรือว่าแบบว่าอ่ะก็กำลังทำเสนออยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
แสดงว่าอันนี้คือมันเป็นการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งเพื่อเป็นการรองรับจริงๆใช่ไหมพี่กับกับการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นใน
อืม ใช่ใช่ก็ถ้าถ้าพูดก็คือเป็นการรองรับแบบ แบบหนึ่งเลยแหละที่แบบว่าเออมาเป็นตัว <chuckles> ที่แบบว่าจะทำให้เรา
ไปต่อได้
เออใช่ไปต่อได้นะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็ยากเหมือนกันเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นการสตาร์ทอัพซึ่ง มันก็ใหม่สำหรับพวกพี่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมันเหมือนกับเริ่มนับหนึ่งเริ่มนับหนึ่งใหม่
อืม
ต้องลองชิมแล้วล่ะว่าอร่อยมากแค่ไหน <laughs> ใช่
เคยคิดไหมคะว่าเราจะต้องเดินทางมาถึงจุดนี้จุดที่แบบเราเปิดร้านอาหารกันทั้งๆที่เราแบบอยู่ในเป็นเครือข่ายของวงการบันเทิงมาโดยตลอด
ไม่ คือคือ คือไม่เคยคิดว่าจะถึงถึงแบบว่าเออมาเปิดขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเออพอวันหนึ่งที่ได้มาทำก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันไปได้ดีผลตอบรับดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากทำไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
จะทำให้ภาพจำของภักดีวิจิตรจะกลายเป็นธุรกิจนี้อีกธุรกิจหนึ่งไปเลยไหมครับ
ใช่
หวังว่าอย่างนั้นก็ดีเนาะ
หวังว่าอย่างนั้นใช่ค่ะ
เออเออ
คือธุรกิจมันถ้าถ้าแบบมันสร้างรายได้ให้เราได้อะไรเงี้ยคือว่าคือเราก็เห็นเม็ดเงินตอนนี้เราเริ่มทำก็เริ่มเห็นเริ่มเห็นอะไรเงี้ย
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าอนาคตมันต่อยอด ทำให้เราแบบ นู่นนี่นี่นั่นเปิดร้านเปิดร้านจริงได้อะไรหรือว่า อะไรเงี้ยไปขยายสาขาหรือมีแฟรนไชส์อะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็ ก็ก็ดีก็จะทำ
อืมอืมถามถึงงานละครบ้างค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ยังทำ
งานละครอ่ะพี่กู๊ด
อะไรคะเออ
ตอนนี้ก็มีเรื่องเอ่อของช่องสามครับที่เป็นเรื่องอุบัติรักเกาะสวรรค์อ่าฮะที่เอามารีเมค ใช่ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการโพสต์ตัดต่อลำดับภาพต่างๆ
ค่ะ
ใช่ครับ
ยังคงลุยต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ใช่คืองานงานละครก็ยังทำอยู่ไม่ได้ไม่ได้ทิ้ง
อืม
<laughs> ยังทำยังทำอยู่ครับใช่
ถามถึงการสานต่อของของอาหลองอะค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่กับกับงานต่างๆในวงการเอง หลายคนจะคาดหวังเหมือนกัน
ก็ เออเดี๋ยวนะ คาดหวังนะเหมือนกันอาหลอง
หมายไม่หมายถึงชื่ออลองบริบริษัทอลองจูเนียร์ใช่ไหมคะอ่ะโอเค
ใช่ใช่เอ่อ สุดท้ายหลายคนจะคาดหวังว่าแบบเออผลงานต่างๆเลยมันยังคงต้องต้องต่อไปเรื่อยๆมันจะไม่ได้หายไปกับอาหลองเหมือนกัน
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็คืองานงานละครอะไรก็ยังทำอยู่คือจริงๆอ่ะรับอยากรับทำทุกทุกรูปแบบเลยด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับคือแต่ว่าเอ่องานหลักของเราอ่ะคือละครโทรทัศน์ก็ยังไม่ทิ้ง
อืม
ก็ยังทำเหมือนเดิมแล้วก็ยังเตรียมงานชิ้นใหม่ๆอยู่
ค่ะ
คืออันเนี้ยก็คือเป็นงานเสริมอย่างที่บอกเป็นคือถ้าเกิดว่ามันเป็นธุรกิจที่แบบเออมั่นคงแล้วแล้ววันหนึ่งอ่ะก็คิดว่าถ้ามันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงที่มันเจอสถานการณ์แบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เหมือนปรับตัวกันทันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเราไม่ได้มีแต่ละครอย่างเดียวเรามีธุรกิจอย่างอื่นรองรับไว้เพื่อให้เป็นแบบ เป็นเป็นเออเป็นฐานให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับ
คอนเซปต์ระเบิดภูเขาเผากระท่อมยังคงอยู่ไหมครับพี่
อือฮึ
ยังอยู่ค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นมีมีเป็นสโลแกนนะคะตำนานที่กินได้
อ่า
อ่า
ใช่เป็นสโลแกนของเราเพราะว่า คือมันเหมือนจริงๆอ่ะ เออมันเหมือนมรดกที่พ่อทิ้งไว้ให้เหมือนกันนะคะใช่เพราะว่า เพียงแต่ว่าเราเอามา adapt ทำให้มันเป็นจริงขึ้นมา ใช่จากจากไก่ย่างที่มีอยู่ในละครตอนนี้ก็มาปิ้งย่างในชีวิตจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกๆคนได้ได้ทานกันได้มีความสุขกับรสชาติของไก่ย่างที่เคยมีในละครค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ ไนน์เอ็นเตอร์เทนทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ